ผมต้องขอบคุณมากนะครับที่เชิญมาพูดวันนี้ครับ ผมไม่มีสไลด์ แต่ว่าอยากจะแบ่งการพูดเป็น 2-3 section นะครับ อันที่หนึ่งก็คือ look back นะครับว่าช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ดูว่าปัจจุบันเนี่ยมันมี challenge อะไรบ้าง แล้วก็ใน context ของ การเข้าถึงการ achieve sustainable development goals นะครับ แล้วก็ มี practical solution ที่จะ recommend ให้บอร์ด พี่กนิกา พี่สุวิทย์นั่งอยู่ที่นี่นะครับ อาจารย์ ประสบศรีนะครับ อาจจะ take home message ผมอาจจะมี serious recommendations ครับ ผม recall ในช่วงวันที่ 17 มีนาคมนะครับ อาจารย์จรอึ้งภากรเนี่ยอยู่ใน ห้องประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล คุณทักษิณเขา chair meeting อยู่ อันนั้นเป็นวันอาทิตย์ หรือวันเสาร์เนี่ยนะครับ เป็นวันที่ตัดสินใจว่า capitation rate ควรจะเป็นเท่าไหร่ ทางทีมพี่หงวนก็เสนอ 1202 บาทนะครับ ต่อหัว budget ทั้งนี้มี condition อยู่ 2 อันก็คือว่า exclude ชุดสิทธิประโยชน์ของไตวาย แล้วก็ยาต้านไวรัสนะครับ อาจารย์จร ยกมือขึ้นนะครับว่า เหตุผลเพราะอะไรทำไม exclude ยาต้านไวรัสนะครับ ผมก็บอกว่า unaffordable ขณะนั้น แล้วก็ system อาจจะไม่ ready ที่จะ ให้บริการอย่างถ้วนหน้า ตอนนั้นเนี่ย AZT ยังแพงอยู่ ยัง import อยู่นะครับ ก็รับปากอาจารย์จอห์นนะครับว่าเราจะต้องรีบทำวิจัยเพื่อให้เกิด universal ART ขึ้นมาให้ได้นะครับ สิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นในปี 2003 นะครับ ขณะเดียวกัน IHP แล้วก็partner ต่างๆ ก็ทำวิจัยเรื่องไตวายนะครับ ทำงานกับลุงสุบิน ตอนนี้ท่านเสียไปแล้ว คุณธนพลก็เข้ามา แทนที่นะครับ เราต้องปฏิเสธไม่ได้ว่า Civil Society มีบทบาทมากในช่วง Universal ART นะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆต่างๆ อาจารย์คุณนิมิตเทียนุดมนะครับ แต่ว่า ไตวายไม่มี CSO เท่าที่ควร ไม่มี Civil Society ที่จะ voice concern แล้วก็ put a human face บนโต๊ะนะครับ ก็จะถูก driven โดย technical dimensions นะครับ ก็อาจารย์มงคลณสงขลาซึ่งเป็นรัฐมนตรีในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ กับพี่หงวน แล้วก็ใครต่อใครก็สุดท้ายก็ propose recommendation ว่าน่าจะมี universal dialysis โดยเป็น PD first เป็น key policy นะครับ มีภาคเอกชน ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับว่า ไม่น่าจะเป็น PD ควรจะทำ HD อย่างถ้วนหน้า ผมก็บอกว่า การลงทุนทำ HD Center นั้นเนี่ยมันยากนะครับ แล้วก็ ประชาชนผู้ป่วยไตวายที่อยู่ตามชนบทนั้นเนี่ย จะต้องเดินทางไปที่ศูนย์ฟอกเลือดนะครับในตัวเมืองเนี่ย3 ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ย สิทธิเรื่อง Universal Dialysis นั้นก็เป็นสิทธิเพียงในกระดาษนะครับ เป็น right in the papers นะครับ ซึ่งไม่สามารถไปได้หรอก ค่าเดินทางกินหมด อาทิตย์ละ3 ครั้ง ในขณะที่เราสามารถ empower ให้ผู้ป่วยสามารถฟอก เป็น2 bag นะครับ bag บนกับ bag ล่างเปิดเข้าไขออก แล้วก็มีสายส่ง ผมคุยกับคุณธนพลวันซืนนะครับ ก็confirm ว่าในช่วงโควิดเนี่ย ไม่ได้มีการ interruption ของการส่งน้ำยา dialysis ของ PD solution เลยแม้แต่น้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบของสปสช ที่เข้มแข็งนะครับ ถัดมาเราก็มีมาตรา ในปี 2008-2009 นะครับ เราก็มี Universal RRT ขึ้นมา ไม่ได้ด้วยเหตุผลของ evidence ว่ามัน cost effective บริการไตวายไม่ cost effective เพราะว่ามันเกินประมาณ 4 เท่าของ GNI ต่อหัวนะครับ สำหรับ 1 quality of life ที่เราได้มา benchmark ของเราคือ 1 GNI per capita ต่อ QALY นะครับ ทั้งที่ว่าไม่ cost effective แต่มัน life saving life saving แล้วก็ มูลนิธิโรคไตก็ดีนะครับ สมาคมโรคไตแล้วก็ชมรมตอนนี้เป็นสมาคมเพื่อนโรคไตนะครับ ที่ลุงสุบินเป็นหัวหน้าเป็นประธานอยู่นั้นเนี่ย ก็ได้นำ pain and suffering เพราะว่าคนไข้เขาขายวัวขายควาย ขายทุกอย่าง แล้วก็ฟอกแบบครึ่งครึ่งกลางแล้วก็ตายแบบครึ่งครึ่งกลางนะครับ ในขณะที่สวัสดิการข้าราชการ ในขณะที่ประกันสังคมก็ได้สิทธิเท่าเทียมกัน เพราะเป็นเรื่องของ ethical imperative เป็นเรื่องของ equity imperative ที่รัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ make a sharp decision นะครับ ทั้งที่ว่าไม่ cost effective เรามีมาตรา 41 ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้มีมาตรา 41 ซึ่งมี no fault compensation ซึ่งให้ initial compensation สำหรับ adverse event ในกรณีที่เจ็บป่วยแล้วก็เกิด complications นะครับ ตั้งแต่ตายทั้งทุพพลภาพแล้วก็เจ็บป่วยไม่มากนะครับ ปีหนึ่งไอ้ประมาณ 200 ล้านบาทนั้นเนี่ยก็มีประโยชน์มี meaningful นะครับ เรามี Access ต่อ antidote อย่างที่ เมื่อกี้ ได้นำเสนอไปนะครับ รับผิดชอบโดย Poisoning Center ที่รามาธิบดี อันนี้จะเป็นแชมเปี้ยนนะครับที่ เกิดขึ้น ก็เป็นถือว่าเป็น innovation ถือว่าเป็น นวัตกรรม แล้วก็ความสามารถของสปชที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น และเป็น center เดียวในภูมิภาคทั้งเอเชียแปซิฟิกนะครับที่มีตัวนี้แล้วก็เรา expand collaboration ที่ support ภูมิภาคประเทศในภูมิภาค Southeast Asia แล้วก็ support ในอาเซียนนะครับ SOM HD ซึ่งเป็นตัว make decision ของ Health Collaboration ภายใต้อาเซียน ก็มีมติว่าให้ขยายความร่วมมือของ access ต่อ antidote นะครับ access ต่อ antivenom support ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ในภาพที่อาจารย์วินัยกับ เนตรนภิษทำไว้นะครับ อันนี้เป็น legend นะครับ เพราะมองย้อนไปเมื่อ 20 ปีข้างหน้าเราก้าวมาไกลมาก ทำไมล่ะทำไมเราถึงก้าวมาไกลขนาดนี้ ก็เพราะว่าไอ้ legal provision ในพรบสปสช นั้นเนี่ย มันเป็น provision ที่ so advanced เรามี representative ของ civil society 5 คนในบอร์ด บอร์ดหลักมี members ของ civil society ในบอร์ดควบคุมคุณภาพ แล้วก็อนุกรรมการทุกชุด คอทงทุกชุด ก็ มีผู้ที่จะนำ pain and suffering needs and concern ของประชาชนขึ้นมาบนโต๊ะเพื่อ make decision ไม่มี governance ในไทยที่มีแบบนี้ ไม่มี governance ในประเทศอื่นๆที่มีแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า สิ่ง นวัตกรรมต่างๆ ที่เราได้ก้าวมามากมายขนาดนี้เนี่ย ก็เป็นเพราะเหตุผลของ มี legal provision ที่ดีที่ advanced นะครับ ปุ่มก็ดีนิมิตก็ดี ท่านรัฐมนตรีสุรพงศ์ก็ดี ก็อยู่ในอีเวนต์ของการออกกฎหมายฉบับนี้เมื่อ เดือนประมาณเดือนกันยาพฤศจิกา 2002 นะครับ ซึ่งมี adoption เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามี ร่างกฎหมาย 50,000 รายชื่อนะครับ ตามสิทธิตามธรรมนูญนะครับ ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เราก็ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ก็มีสิทธิ์ที่จะลงชื่อเพื่อที่จะ submit draft proposal ให้สภาพิจารณานะครับ นอกเหนือจาก legal provision แล้วเนี่ย capacity ของการ implement ของสปชนะครับ ก็มีความสำคัญ ผมเรียกว่าเป็น implementation capacity ซึ่งมันจะก็ determine Outcome ล่ะเป็นยังไง เรา save life ได้เยอะแยะจากไตวายไม่ต้องเสียชีวิตนะครับ ยาต้านไวรัส universal นะครับ คุณภาพชีวิตจาก knee replacement นะครับ protect ต่อ financial loss จากมาตรา 41 สิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่าในช่วงทศวรรษหนึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราต้อง maintain gain ที่เรามีอยู่ให้ได้ แล้วก็ sustain นอกเหนือจาก sustain gain แล้วเนี่ยนะครับ ก็มี a few challenge วันนี้เนี่ย เราพบว่า เหลือ10 ชั่วโมงหรือ 10 นาที ฮะ10 นาที โอเค เขามีป้ายสีแดงขึ้นมา Pending challenge ก็คือ tuberculosis ประเทศไทยเนี่ยเป็น หนึ่งใน 20 ประเทศที่เป็น high burden นะครับ ภาระโรคจาก TB เนี่ย มันมี 20 ประเทศในโลกนี้เนี่ย ที่มีภาระโรค 80% ของ global burden นะครับ แล้วประเทศไทยก็อยู่ใน status นี้ เป็นเวลา 10 กว่าปีละ เรา perform ไม่ดีนัก สปสช สวัสดิการข้าราชการและประกันสังคมเป็นเหตุหนึ่งของ ปัญหานี้ เพราะ solution นั้นเนี่ย นอกเหนือจาก 3 กองทุนแล้วเนี่ยกระทรวงสาธารณสุข และ Service Provision ทั้งภาครัฐเอกชนที่อยู่นอกกระทรวงสาธารณสุข มีหน้าที่ที่จะต้องจัดการให้ดีขึ้น ยกตัวอย่างว่า ขณะนี้เนี่ยในปี 2020 เนี่ย อุบัติการอยู่ที่ 153 ต่อแสนประชากร ถ้าเราคำนวณ ด้วยประชากรทั้งหมดนี่ก็จะมีผู้ป่วย TB เนี่ยเดินอยู่เนี่ยประมาณ100,000คน เรา detect ได้เพียง 7-8 หมื่นคน หรือต่ำกว่านั้นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย การรักษา TB ด้วย DOTS นั้นเนี่ย จากการที่เราลงไป field work ใน 4 เขตนะครับ แล้วก็ 4 จังหวัดเราพบว่าการให้ DOTS ก็คือการกินยาต่อหน้าโดยบุคลากรสาธารณสุขเนี่ย มันไม่ได้มี universal quality นะครับ บางที่ทำได้บางที่ทำไม่ได้ การที่กินยาไม่ครบไม่รู้เรื่องนะครับ เกิด default เกิด drop out นั้นเนี่ย ก็จะเป็น pressure ทำให้เกิด multi drug resistant TB หรือ extreme resistant TB เป็น MDR หรือ XDR TB ต้นทุนของการรักษา MDR อยู่ที่120,000ถึง150,000ต่อคอร์สนะครับ ต้นทุนของการรักษา XDR อยู่ที่1.2 ล้านถึง1.5 ล้านต่อคอร์ส หรือรักษาจนตายถ้าหากว่า ไม่ turn sputum negative แต่เดิมเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย study ที่เราทำกับกรมควบคุมโรค เรามี hotspot ของ MDR อยู่ที่กาญจนบุรี ลพบุรี แต่ตอนนี้ hotspot ทั่วประเทศ มันเป็น time bomb ที่สำคัญมาก สาเหตุก็คือ เรา invest ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอเป็น ผมใช้คำว่าแบบประชาชนทั่วไปลงทุนไม่เต็มตีน พอไม่เต็มตีนแล้วเนี่ยผลออกมาก็ไม่เต็ม capacity ทั้งที่ระบบบริการของเราเนี่ยเมื่อ 20 ในช่วง 2 ทศวรรษเนี่ย performance ของ UC in general มัน so impressive แต่ว่าทำไม performance ของ TB เราไม่ค่อยดีนะ ก็เพราะว่ามี 2 part part ที่ 1 การ detect เรารู้ว่า 7 กลุ่มเสี่ยงที่จะเป็น TB มากเนี่ยหนึ่งทำได้ดีในกลุ่ม prisoner นะครับ ราชทัณฑ์ปันสุขเนี่ยทุกเคสก่อน admit ตรวจ TB ทุกรายและ treat เลย แล้วก็ DOTS โดยเจ้าหน้าที่เรือนจำกินยารู้เรื่องครบคอร์ส6เดือน sputum negative turn negative เราทำได้ไม่ดีในกรณีเอาพวก household contact กับ close contact เนี่ยหนึ่งคนจะมี contact ประมาณ 2-3 คน ในกลุ่ม contact เนี่ยก็จะเป็น TB สักประมาณ 10%ถ้าเราไม่ detect ตัวนี้ เขาก็แพร่โรคแพร่โรค แล้วก็ look good นะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเขามีไข้เหงื่อออกไอ ไอเป็นเลือด ก็มาตรวจ beyond นั้นเขาแพร่ไปละ เพราะฉะนั้นการรักษาการ detect ของเราไม่ทันกับ new case ที่เกิดขึ้นนะครับทำไมโควิด response ได้ค่อนข้างดีเป็น one of the few countries ที่สามารถ response ต่อโควิดได้ดีที่สุดในโลกนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันเต็มตีน full investment full commitment นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะ call ให้กรรมการสปสชนะครับที่นั่งอยู่ที่นี่พิจารณาว่าคงจะต้อง invest มากขึ้นแล้วก็ ending TB วันนี้เนี่ย incidence ของเรา 150 ต่อแสน ending TB หมายความว่าต้องต่ำกว่า 2 ต่อแสนนะครับเพราะ long way to go แต่เรามีเวลาไปอีกประมาณ 10-15 ปี เพราะว่า global target set ไว้ที่ 2035 วันนี้เรามี TB ตายเนี่ยประมาณ 8%เราต้องลดลง 90%ของ TB deaths นะครับได้ทำงานกับทางกอง TB แล้วอย่างใกล้ชิดในช่วงครึ่งปี 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าจะต้อง subsidize ผู้ป่วย ก็คือว่า MDR เนี่ย Global Fund subsidize 1,500 บาท ต่อเดือนให้ผู้ป่วย เพราะเขาต้องเดินทางมากินยาต่อหน้าทุกวันทุกวันทุกวัน ใน 9 เดือนบ้าง 18 เดือนบ้างแล้วแต่cost ของยา เราคิดว่าอยากจะ propose ว่ายกตัวอย่างตัวเลขกลมๆนะครับ ว่าให้ผู้ป่วย TB ทุกรายเนี่ย รายใหม่เนี่ยมากินยา ต่อหน้าทั้งที่รพสต หรือโรงพยาบาลชุมชนที่เป็น TB Clinics นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ถ้ากินได้ครบเนี่ย เอาไป 6,000 บาทเป็นค่าเดินทาง 6,000 บาทคูณด้วย 100,000 คนก็คือประมาณ 600 ล้านบาท มันคุ้มที่จะจัดการทำให้ success rate ของการรักษา TB เนี่ยครบ พอครบแล้วเนี่ยก็จะไม่มี pressure ต่อ MDR กับ XDR TB เพราะฉะนั้นเราป้องกันไม่ให้ มีการคอร์รัปชันเอาเงินของผู้ป่วย TB ไปใช้เนี่ยก็โอนเงินเหมือนกับที่กรมสนับสนุนระบบบริการสุขภาพซึ่งโอนเงินให้อสมทุกเดือน ตรงนี้ก็จะเป็น feasible นะครับ ถัดมาก็คือว่าต้องเตรียมการนะครับว่าเราจะพึ่งจมูกของ Global Fund ไปตลอดไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้อง shoulder งบประมาณเข้ามา แทนที่นะครับ In conclusion ก็คือครับ เราจะต้อง maintain gain มัน substantial gain ที่เราได้มาในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ maintain governance วันนี้เรามีประเด็นเรื่องของ audit คลินิกชุมชนอบอุ่นนะครับ ซึ่งอยู่ใน process ของการแก้ปัญหาอยู่ ก็จะเป็นบทเรียนว่าเราคงต้อง stronger audit แล้วก็ more frequent audit นะครับ more extensive audit แล้วก็มี legal sanction ที่เหมาะสมแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ นอกจากนั้นก็คือว่าจัดการ ไอ้สิ่งที่เป็นหญ้าป่าครอกนะครับ ผมเสนอให้จัดการ TB ให้ครบ ให้สำเร็จนะครับในช่วง หนึ่งเทอมหรือสองเทอมของท่านผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ท่าน ผู้แทนในบอร์ดของสปชนะครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณหมอวิโรจน์ครับ
ครับ
ผมมีให้ไม่ถึง 10 ชั่วโมงครับ แต่ว่า ได้เสริมอีกสัก 5 นาทีนะครับ เมื่อสักครู่ได้ฟังเนี่ยในทางปฏิบัติ
ได้ครับ
เจาะลงไปในองค์กรเลยก็มี แต่ว่าอยากถามแทน เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายทอดสดให้กับคนดูด้วยนะครับ สัก 5 ปีเนี่ยอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยสามารถทำไปอย่างแผนที่ว่าไว้เนี่ย ปลายทาง ผู้ป่วยเนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับ เอาให้เขาเห็นภาพเลยนะครับ
อันที่หนึ่งนะครับก็คือถ้าเราทำได้ในช่วง 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราคงจะสามารถ detect TB ได้มากขึ้น Let's say ว่า 90% ตอนนี้อยู่ที่ 80% นะครับ additional 10% เสร็จแล้วรักษาให้ครบสัก 90% ของเคส จัดการ TB กับ HIV co-infection ให้ได้ ทุกรายที่เป็น HIV แล้วก็สัมผัส ผู้ป่วย TB ต้องรับการตรวจและการรักษา การค้นหา latent infection คือ ติดเชื้อแต่ยังไม่มีอาการนะครับ แล้วก็มารักษาที่เหมาะสม เนื่องจากว่าการติดเชื้อ กับ index case ซึ่งเป็น MDR มีความเสี่ยงมากนะครับ ที่เราจะ propagate MDR TB ต่อไป ในชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า TB เป็นหน้าตาของประเทศแล้วก็เป็นหน้าตาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของประเทศไทยนะครับ ในช่วงที่รัฐมนตรีอาจารย์ปิยะสกลไปนำเสนอที่รัสเซียนะครับ ก็ ท่านก็ถามว่าสถานการณ์ TB เราไม่ดีเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านก็ ให้ความสำคัญแล้วก็เร่งรัดการดำเนินการ ก็เป็นที่มาที่ IHP ทำงานเรื่อง TB อย่างใกล้ชิดอยู่เพื่อที่จะปลดล็อก ต่างๆครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์